ผมอยากจะไล่สักนิดหนึ่งท่านผู้ชม อย่างกรณีของอคุณศิริกัญญาคุณจุรินทร์เนี่ยอันนี้ถือเป็นไฮไลท์ภาคเช้า
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
อย่างที่นำเสนอไปเนี่ย ขนาดที่ทันทียังไม่ทันถึงคนอื่นเลย อาคุณจุรินทร์เนี่ยก็จะมาในนามของประชาธิปัตย์ที่มีความ ลักษณะแบบ สไตล์ประชาธิปัตย์สไตล์
ค่ะ
เป็นยังไง
บอกนี่คือความโหลยโท่ยของรัฐบาล
นั่น
อันนี้คุณจุรินทร์ใช้คำอย่างนี้เลยนะคะก็ไล่เลียงค่ะ
เออ
บอกว่ามีคนในรัฐบาลเนี่ยอ้างว่าเราทำเหมือนสิงคโปร์ แต่สิงคโปร์เนี่ยเขาแจกจริง เพราะว่างบเขาเหลือพอ
อืม
และประเทศไทยล่ะ คนละเวอร์ชั่น เพราะของเรากู้มาแจก
อืม
ได้ทวงถามแทนประชาชนทุกครั้งว่าเงินหมื่นเนี่ยจะได้เมื่อไหร่ เพราะมันเป็นความล่าช้าของโครงการ
อืม
หรือเป็นความโหลยโท่ยของรัฐบาล
อืม
ที่บริหารเหมือนเด็กเล่นขายของ
อืม
ไม้หลักปักเลน โอนไปเอ็นมาเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้
อืม
ตั้งแต่ที่มาของแหล่งเงิน นายกก็เลื่อนโครงการไปเรื่อยๆ ตอนหาแสตอนหาเสียงบอกแจกทันทีไม่มีกู้พอเป็นรัฐบาลไม่กี่วันออกลาย
อืม
เลื่อนทันทีมีแต่กู้
อืม
อ่ะออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้าน สุดท้ายก็ยกธงขาวจำนนด้วยกฎหมายทำไม่ได้
อืม
พยายามจะสร้างประเด็นว่าเศรษฐกิจกำลังวิกฤตเอาเข้าจริงมันไม่ได้วิกฤตถึงขั้นต้องกู้มาแจก
อืม
ก็เปลี่ยนมาอ่ะจะมาใช้เงินธกสเสียเวลาไปอีกสามเดือน เพราะความ
สุดท้ายก็ต้องโยนผ้าดันทุรังแล้วก็ต้องโยนผ้า
ค่ะปากกล้าขาสั่นสร้างความหวังให้ประชาชนไปวันๆ
แล้วถึงวันนี้ เม็ดเงินจริงๆยังไม่มีสักบาท
ล่องลอยอยู่ในอากาศ
เพราะยังต้องรอขั้นตอนกระบวนการ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจุรินทร์อภิปรายรัฐบาลบริหารแบบคิดไปทำไป รวมถึง ยกเคสเอาตารางขึ้นบนสภางบกลางปีหกเจ็ด เฉพาะงบฉุกเฉิน อาจจะ เก้าหมื่น กว่าล้าน คุณจุรินทร์อ้างว่านี่ได้ข้อมูลมา นี่มันจะเหลืออีกไม่กี่เดือนจะครบปีหกเจ็ดแล้วใช้ไป สามพัน กว่าล้านเท่านั้นเอง จากงบ เก้าหมื่นห้าพัน ล้าน เพื่อ
จะให้เหลือเงินเอาไปใช้แจก สี่หมื่นสามพัน ล้าน
ส่วนไอ้ที่บอกว่าจะบริหารจัดการจากงบปีหกแปดนอกจากตั้งงบ คือที่บริหารจัดการปีหกแปดเนี่ยปีหกเจ็ดยังบริหารจัดการ สี่หมื่นสามพัน ใช่ไหม
แล้วปีหกแปดเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อย ล้าน
รัฐบาลจะเอาเงินจำนวนนี้มาจากไหน จะใช้กลไกคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากตัดจากงบต่างๆแล้วใช้มติครม.นำกลับไปใส่ในงบกลางใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณจุรินทร์บอกเลย กรณีนี้ จะส่งผลถึงลูกหลานในอนาคต รวมถึงประเด็นที่เจ้าตัวบอก เหตุใด รัฐบาลจึงเหมาเอาโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเป็นงบลงทุน
ทั้งทั้งที่
คล้ายๆกับคุณจิตรศิริกัญญา
ใช่ค่ะ ทำไมถึงเหมาว่าเป็นการลงทุนทั้งทั้งที่มันเป็นเงินโอนเพื่อบริโภค นี่มันนำไปสู่ความเสี่ยงพรบการเงินการคลังมาตรา ยี่สิบ วงเล็บหนึ่ง
การนี้ล่าช้าไม่ใช่แรงค้านของฝ่ายไหนนะครับแต่เพราะความโหลยโท่ยของรัฐบาลเองที่บริหารราชการแผ่นดินเหมือนเด็กเล่นขายของ เป็นไม้หลักปักขี้เลน โอนไปเอ็นมาเอาแน่อะไรไม่ได้ เรื่องเวลาเลื่อนมากี่รอบ จนวันนี้ประชาชนลงเรือเก้อมาแล้วกี่ลำครับ นายกรัฐมนตรี ท่านนี้ เชื่อถือได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนหาเสียงท่านประธานคงจำได้แจกทันทีไม่มีกู้ พอเป็นรัฐบาลไม่กี่วันออกลาย เลื่อนทันทีมีแต่กู้ จากเรือยอชต์ก็เลยกลายเป็นเรือแจวแล้วครับวันนี้นั่งเรือแจวไปตายอนาถหน้าชัดๆเลยครับนี่คือความจริงที่รัฐบาลไม่ได้บอกและผมต้องบอกไงครับและมันนี่คือวิบากกรรมที่รัฐบาลสร้างขึ้นมาเอง รัฐบาลตีปิ๊บมาตลอด ว่าทำดิจิตอลวอลเล็ตแล้วจะทำให้เศรษฐกิจโต ห้าเปอร์เซ็นต์ นายกพูดเองพูดหลายรอบครับและจะทำให้ จี ดี พี เฉพาะดิจิตอลวอลเล็ตโต หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปด พูดอย่างกับตลกคาเฟ่ ดูถูกคนคิดเลขเป็นทั้งประเทศเลยครับที่บอกว่าจะโตเท่านี้การกู้มาแจกแค่หกเดือนมันถึงเหมือนโยนหินลงน้ำหนึ่งก้อนเกิดแรงกระเพื่อมจอมเดียวแล้วก็หายไป แต่ที่จะเกิดตามมาก็คือ พายุหมุนแต่เป็นพายุหมุนที่หมุนเอาหนี้ก้อนโตมาให้คนไทยต้องชดใช้ไปอีกนานเท่านานเข้าทำนองประเทศเสียหายไม่ว่า ขอให้ข้าได้หาเสียง มีคนถามว่า และทำไมต้องแจกอายุสิบหกขึ้นไปรัฐบาลยังไม่เคยพูดเรื่องนี้แต่ผมช่วยตอบแทนไปแล้วครับว่าที่แจกอายุสิบหกขึ้นไปเพราะอีกสองปีอายุสิบแปดลงคะแนนได้ไงครับรัฐบาลนี้บริหารมาเกือบปี เกือบไม่เหลืออะไรให้ประชาชนหวังได้อีกแล้ว นอกจากน้ำข้าวต้มชื่อดิจิทัลวอลเล็ตชามเดียวเนี่ยครับ
เห็นไหม ก็มีเนื้อหนังรวมถึงสไตล์
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์สไตล์
ค่ะ
ท่านผู้ชม